หนึ่งหมาสามสิบอารมณ์อยู่ๆเปิดมาอีกทีคือคนแชร์แบบกระหน่ำไปแล้ว เราก็เลยเปิดเพจมาเพื่อแค่เก็บรูปเขานี่แหละค่ะ เรามีแนวคิดเรื่องจะทำร้านบอร์ดเกมนะคะ แล้วเอามาเรามาเป็นแบบจุดขายดีกว่า เขามาด้วยจุดประสงค์เพื่อมาเล่นกับมู่ แต่พอเขาได้ลองสัมผัสบอร์ดเกมแล้วเขารู้สึกว่าเขารักในบอร์ดเกมเขาชอบหลังจากนั้นเขากลับมาบ่อยเลยค่ะ รายได้ต่อเดือนที่ออกมาอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆแสนต้นๆนะคะ อยากจะลองขยายไปจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เปิดสาขาเพิ่ม ถ้านึกถึงมู่ทู่ก็หมามีมเลยค่ะ <laughs> มาจากชื่อที่คุณพ่อตั้งให้มาค่ะ แล้วมันมีความหมายว่าทรงกลมอ้วนสั้นอย่างเงี้ยค่ะ พอคุณพ่อเห็นรูปเขามาตอนเด็กๆ พ่อก็ตั้งชื่อนี้ให้เลย เพราะรู้สึกว่ามันแบบอ้วนกลมอะไรเงี้ยค่ะ ภาพหนึ่งหมาสามสิบอารมณ์คือมันเกิดจากการที่เราอ่ะเป็นคนที่ชอบพูดเรื่องหมาเราให้คนนู้นคนนี้ฟังนี่แหละ แล้วพอพูดปุ๊บเราก็ต้องมานั่งเลื่อนหารูปเพื่อที่จะเนี่ยหมาเราหมาเราอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเลื่อนหารูป ห้าหมื่น กว่ารูปในโทรศัพท์อ่ะมันยาก เราก็เลยเปิดเพจมาเพื่อแค่เก็บรูปเขานี่แหละค่ะ แล้วก็เลยลงด้วยภาพเซตที่รูปที่เราอวดบ่อยที่สุด ก็คือภาพที่แบบมู่ทำหน้าทำตานี่แหละค่ะ ลงไปเขียนแคปชั่นง่ายๆ หนึ่งหมาสามสิบอารมณ์ แล้วก็ปิดไปไม่ได้สนใจอะไร แล้วอยู่ๆเปิดมาอีกทีคือคนแชร์แบบกระหน่ำไปแล้ว เราก็แบบ <gasps> ตกใจเหมือนกันค่ะ ว่าเซอร์ไพรส์อยู่ว่าดังตั้งแต่โพสต์แรกเลย เรามีแนวคิดเรื่องจะทำร้านบอร์ดเกมนะคะ แล้วเราจบจากมอขอนแก่นนะ หลังมอขอนแก่นมันมีร้านบอร์ดเกมอยู่ร้านนึงที่จะมีคนเยอะอยู่ตลอดเลย แล้วเราก็ชอบไป แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบมันได้เล่นกับเพื่อนๆ แล้วมันก็สนุกสนาน คราวนี้เรามาลองดูที่อุดรมีร้านบอร์ดเกมไหม มันเคยมีนะคะ แต่ว่ามันก็เจ๊งไปปิดไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดอ่ะ มันก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเป็นร้านบอร์ดเกมร้านแรกในอุดรเนี่ยค่ะ ที่แรกอ่ะเราอยากให้ชื่อพิกาบูพิกาบูอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นบรรยากาศที่ดูสนุกสนาน บวกกับเราเปิดอยู่หลังโรงเรียนเด็กๆเยอะอะไรเงี้ย เขาจะได้รู้สึกว่าเห็นชื่อร้านแล้วอุ้ยเข้าถึงง่ายมันดูสนุกจังเลย แล้วก็ลองเข้ามาดู แต่ว่าลองไป search ปุ๊บมันมีคนตั้งชื่อนี้แล้ว เราก็เลยแบบอุ้ยเอาหมาเรามาเป็นแบบจุดขายดีกว่า ตอนนั้นเขายังไม่ดังนะคะ แต่รู้สึกว่าแบบจะเล่นเสียงยังไงให้มู่ดูแบบสนุกสนุกดี ที่แรกจะเอามู่ทู่เลย แต่แบบไม่เอาดีกว่า ลองเอาเป็น megamoo ดีไหม เพราะว่าเมกามันแปลว่าใหญ่ ตอนนั้นมู่ก็อ้วนๆหน่อยก็ megamoo อะไรเงี้ย จะได้ดูสนุกสนุกหน่อย ก่อนจะเปิดนี่ทำเยอะเลยค่ะ เราทั้งเดินอยู่หลังโรงเรียน ไปนั่งตามคาเฟ่นั้นคาเฟ่นี้นั่งเป็นวันๆเลยค่ะ ดูว่าลูกค้าเขามาช่วงเวลาไหนมากที่สุด แล้วก็เป็นกลุ่มไหนในย่านเนี้ย คนเยอะไหม traffic แค่ไหน แล้วก็ไปดูว่าไปทำ research ตามโรงเรียนเก็บเอกสารเลยว่ารู้จักบอร์ดเกมไหมเล่นเป็นหรือเปล่า เคยไปร้านก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่เจ๊งอะไรเงี้ย เคยไปไหมเราเก็บ research อยู่หลายวันเลยอะค่ะ ไปสัมภาษณ์ร้านบอร์ดเกมที่อยู่ขอนแก่นอะไรเงี้ย ไปขอเขาว่าแบบให้ความรู้เราหน่อยได้ไหม เขาเริ่มต้นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็ให้ความรู้มาอย่างงี้ มู่ทู่เห็นอย่างเงี้ย เห็นหลับๆแบบเนี้ย คือเขาอ่ะเป็นคนต้อนรับแขกมากเลยนะคะ เขารับแขกทุกคนไม่เคยเมินใครเลย เดินมารับแขกตลอด แล้วก็จะมีเมก้า เมก้านี่เพิ่มเข้ามา พอดีว่ามีคนเอาหมามาให้ เอามาให้ฟรีๆเลย บอกว่าอยากให้เลี้ยงคู่กับมู่ทู่อย่างเงี้ย แล้วก็เออ เอาชื่ออะไรดีวะ แล้วร้านเราที่ชื่อ megamoo อยู่แล้ว เรามีมู่แล้ว เราก็เลยให้มันชื่อเมก้าอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาต้อนรับแขกอยู่ด้วยกัน เปิดในเดือนพฤษภาคมค่ะ ปีหกห้าใช่ค่ะ อีกไม่กี่เดือนก็จะครบปีพอดี <laughs> มู่ทู่ก็เปิดช่วงเดียวกันเลยค่ะ จะมีทั้งคนที่เล่นไม่เป็นและคนที่เล่นเป็น นี่ก็จะเป็นหน้าที่ของ game master ของที่ร้านที่จะเปิดใจน้องๆทุกคน รวมถึง เอฟ ซี ที่มาหามู่ทู่ก็มีเยอะในระดับหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาด้วยจุดประสงค์เดียวคือมาเจอน้องมู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะยังเล่นเกมไม่เป็น ก็เป็นหน้าที่ของ game master อีกที่จะมาบอกว่า เออไหนๆก็มาเล่นกับมู่แล้ว ลองเล่นเกมดูไหม แล้วก็ตกคนได้เยอะเลยค่ะ ประมาณว่าเขามาด้วยจุดประสงค์เพื่อมาเล่นกับมู่ แต่พอเขาได้ลองสัมผัสบอร์ดเกมแล้วเขารู้สึกว่าเขารักในบอร์ดเกมเขาชอบหลังจากนั้นเขากลับมาบ่อยเลยค่ะ จันทร์ถึงศุกร์กลุ่มลูกค้าเนี่ยค่ะ จะเป็นกลุ่มเด็กซะส่วนใหญ่เลยเลิกเรียนปุ๊บบ่ายสามบ่ายสี่กรูกันมา ช่วงนั้นจะเป็นช่วงแบบเราเรียกว่า rush hour ของเราเลยที่เราจะต้องดูแลลูกค้าให้ทั่วถึง แต่จะเป็นรุ่นเด็กๆค่ะ แล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์จะเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าไปเลย ไปเป็นกลุ่มของผู้ใหญ่มากกว่า เหมือนกับว่าลูกค้าประจำเขาก็จะรู้แนวกันแล้วว่า โอเค ถึงตาฉันแล้ว ฉันจะมาช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ อย่างแรกหนึ่งเลย รู้มุมกล้อง เรารู้ปุ๊บว่าโอเคมู่ขึ้นกล้องแบบนี้นะ แล้วก็สองสังเกตค่ะ สังเกตว่าเขาอะชอบทำหน้าตาแบบไหนในสถานการณ์แบบไหน ถ้าเรารู้จักเขาอะอยู่กับเขามากพอเราจะรู้ว่าเขาจับจังหวะการทำหน้าตาของเขาได้สามเลยคือการกดรัว รูปในโทรศัพท์พิมพ์คือแบบห้าหมื่นหกหมื่นกว่ารูป เพราะว่าเวลาที่ถ่ายเขาทีอะเรากดรัว แล้วเราก็เลือกช็อตที่มันแบบน่ารักที่สุดอย่างเงี้ยเอามาใช้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริงๆน้องหมาเนี่ยค่ะ น้องหมาน้องแมวอ่ะ มันจะมีหน้ามีมของพวกเขาอยู่ตลอด เพราะเขาจะขยับใบหน้าอยู่ตลอด แล้วถ้าเกิดว่าเราจับจังหวะได้โดยการถ่ายรัวหรืออะไรก็ตาม เราก็จะได้ภาพที่แบบไม่คิดว่าจะได้อย่างเงี้ยค่ะ ภาพน่ารักน่ารักของเขา อย่างเสื้อตัวนี้นะคะก็เป็นคอลเลกชันแรกของ มู่ทู่ ที่เราคิดขึ้นมาพอดีว่าเราก็ไม่ได้มีความคิดจะทำขนาดนั้น แต่ด้วยความที่มีคนมาขอว่าแบบทำไหมสนใจจะทำไหมเราก็เออจริงๆแล้วมู่ทู่ก็อาจจะไปได้ไกลกว่าที่เราคิด เราก็ลองฝึกทำกันดูอย่างเงี้ยค่ะ ลองปล่อยออกมาดู แล้วก็พอเห็นว่าผลตอบรับมันออกมาดีมันก็เกินคาดเหมือนกันค่ะ พวกเราก็รู้สึกดีใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ พอเปิดปุ๊บมันเกินคาดไปมาก เราก็เลยแบบตายแล้วตายแล้วเปิดได้สองวันแล้วรีบปิดเลย เพราะเรารู้สึกว่าเราจะหาเสื้อมารองรับคนสั่งไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเกือบสี่ร้อยค่ะ ประมาณเกือบสี่ร้อยออเดอร์ มีแผนที่จะทำลายต่อไปไว้แล้วค่ะ สปอนเข้าได้นะคะ จุดณจุดนี้ เราออกมาจากรั้วมหาลัยแล้วก็ลงสนามจริง แล้วเราลงสนามจริงในยุคโควิดด้วย แต่ทีนี้เราก็ได้กำลังใจจากคนรอบข้างที่ดีอะค่ะ ว่าแบบเออทำอะไรอะให้มันได้เริ่มก่อน ถ้ามันไม่เริ่มมันก็ไม่รู้ เราอะชอบไปทางครีเอทีฟมากกว่า ชอบแบบเล่นโซเชียลทำ marketing อย่างเงี้ย เราจะถนัดกว่า เพราะมันก็เป็นสายที่เราเรียนมาด้วย ส่วนพี่ชายหนูเนี่ยเขาจะชอบบอร์ดเกม เขาจะชอบเรื่องกาแฟ เครื่องดื่ม แล้วก็อาหาร ร้าน megamoo นะคะ มันเป็นร้านที่ค่อนข้างบรรยากาศอบอุ่นเล็กๆไม่ใหญ่มากอะค่ะ รองรับโต๊ะประมาณ ห้าหก โต๊ะเอง แต่ว่ารายได้ต่อเดือนที่ออกมาอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆ แสนต้นๆนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นรายได้ที่สมเหตุสมผลแล้วกับร้านขนาดเท่านี้ เราก็รู้สึก happy แล้วค่ะ อยากจะขยายเพิ่ม ตอนนี้ก็มีตึกแถวข้างๆเพิ่มมาอีกนิดนึง ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้ ก็อยากจะลองขยายไปจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เปิดสาขาเพิ่ม พิมคิดอย่างนี้มาตลอดเลยว่ารู้สึกว่าทุกอย่างมันดีขึ้นไปหมดเลยด้วยเขา ทั้งแบบเรื่องจิตใจ เรื่องการงาน เรื่องการเงิน รู้สึกว่าตั้งแต่มีมู่นี่แบบอะไรอะไรก็ดี มาถึงจุดนี้พิมรู้สึกว่าต่อให้พิมยังไม่ถึงขั้นมีรายได้เยอะมากมายขนาดนั้น แต่พิมค่อนข้างจะภูมิใจในตัวเองแล้วค่ะว่า อย่างน้อยเราก็ complete แล้ว ในปีนี้เราทำให้หมาของเราดังได้ มีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ เรามีร้านบอร์ดเกมของตัวเอง เรามี product ของตัวเอง พิมรู้สึกว่าพิมไม่เสียใจแล้วที่พิมเลือกที่จะอยู่ที่นี่ แล้วก็เลือกที่จะทำงานเนี่ยค่ะ